สวัสดีค่ะ หนูชื่อกิฟต์นะคะ แล้วก็คุณแม่นะคะ ชื่อพิกินะคะ เรามาจากรายาปริ้นเซสทัวร์นะคะ วันนี้เราก็จะมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ของเราราคาจะเป็นราคาที่พิเศษสุดๆแล้วนะคะ เนื่องด้วยว่าเราเป็นผู้ประกอบการโดยตรงนำเที่ยวเกาะราชาเกาะเฮนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจที่จะไปเที่ยวแบบจอยนะคะ ตรงนี้เรือใบก็อยู่ที่ท่านละ 1,400 บาทค่ะ ลูกค้าสามารถไปได้ถึง 2 เกาะเลย ซึ่ง 2 เกาะนี้ก็คือจบที่สุดท้ายก็จะแวะแหลมพรหมเทพค่ะ เพื่อจะดู sunset ค่ะ ส่วนราคาเหมาลำนะคะสำหรับเรือใบแล้วก็จะอยู่ที่เริ่มต้น 9,000 บาทค่ะ จะเป็นราคาของเกาะเฮเกาะเดียว แล้วก็ของเราเป็นผู้ประกอบการนำเที่ยว ทั้งเรือใบแล้วก็เรือเร็วเลย ในส่วนของเรือเร็วก็จะมีตั้งแต่ 2 เกาะไปจนถึง 3 เกาะค่ะ 2 เกาะที่ว่าก็จะเป็นเกาะราชาเกาะเฮค่ะ เพียงท่านละ 900 บาทค่ะ แล้วก็จะเป็นเกาะราชาเกาะเฮไม้ท่อนค่ะ อยู่ที่ท่านละ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ